โรงเรียนบ้านสร้างแก้ว ตั้งอยู่บ้านสร้างแก้ว หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีบุคลากรสายบริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครู พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่อื่น ๆ จำนวน เก้า คน
จำนวนนักเรียน ห้าสิบ คน
ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างอื่นใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญโรงเรียน เทคโนโลยีก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล วินัยเป็นเลิศ สีประจำโรงเรียน สีฟ้า แดง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นพิกุล ภายใต้การบริหารงานของ นายสุรบดินทร์ ใจเย็น ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างแก้ว
โรงเรียนบ้านสร้างแก้ว ขอรายงานการเตรียมความพร้อมภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามุ่งมั่นเตรียมพร้อมในทุกด้าน เพื่อคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุด
ด้านการบริหารและการจัดการ โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบ เราเริ่มต้นด้วยการจัดประชุมเตรียมความพร้อมทุกภาคส่วน มีการจัดทำคำสั่งและมอบหมายงานที่ชัดเจน ติดตามงานธุรการและสารสนเทศให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ และที่สำคัญ เราให้ความสำคัญกับการมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย แผนนิเทศภายในที่เข้มแข็ง และระบบการเงินพัสดุที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน
ด้านสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมและอาคารสถานที่ให้พร้อมและปลอดภัย จัดเตรียมระบบเทคโนโลยี สื่อ และอุปกรณ์ ให้เพียงพอต่อการใช้งานทุกห้องเรียน มีความสะอาด เรียบร้อย และได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม เราสร้างสรรค์มุมและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนในทุกระดับชั้น
ด้านความพร้อมของครูและกระบวนการสอน คุณครูทุกคนได้จัดทำธุรการประจำชั้นเรียนให้พร้อมและสมบูรณ์ มีการจัดทำแผนการสอนอย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้หลักต่อคน และจัดทำตารางสอนและตารางกิจกรรมภาคเรียนที่สองที่ชัดเจน เพื่อให้การจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ด้านผู้เรียน
นักเรียนทุกคนมีความพร้อมด้านร่างกายและสุขอนามัย ทั้งการแต่งกายที่เรียบร้อย และความสะอาดของร่างกาย มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ และมีความพร้อมด้านหนังสือ และอุปกรณ์การเรียน เพื่อเริ่มต้นการศึกษาในภาคเรียนนี้อย่างสมบูรณ์
ด้านความปลอดภัย Safety School เราตรวจสอบระบบสาธารณูปโภคและจุดเสี่ยงทั้งไฟฟ้า น้ำดื่ม และการจัดการขยะอย่างสม่ำเสมอ โครงการอาหารกลางวันมีคุณภาพ ถูกสุขลักษณะและตรวจสอบได้ มีการจัดครูเวรดูแลความปลอดภัยในการเดินทางและระหว่างวันอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งติดตั้งระบบป้องกันภัย และอุปกรณ์เตือนภัย และมีมาตรการป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างเข้มงวด
โรงเรียนบ้านสร้างแก้ว ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศทุกท่าน เราพร้อมยืนยันความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพการศึกษา และดูแลความปลอดภัยของลูกหลานชาวบ้านสร้างแก้วอย่างดีที่สุด